โอเคเหมือนสมัยก่อนสิเขาคุกก็ค่ะเนาะในก็มาฮู้เขาเทียงช่อง YouTube TAI TONGLAO ค่ะเนาะเป็นภาษาอังกฤษค่ะเนาะ TAI TONGLao ค่ะ
Okay.
แล้วก็เมื่อนี้เขาจะมาสอนตี ไล่ลบออกแผ่นเพจนี่ค่ะเนาะมันว่าลบอะไรนี่ อันนี้ค่ะ เขาจะมาสอนลบออกไปจ้าไหนค่ะเนาะ สมมติว่า อันไหนเขาเดี๋ยวไว้นี่ค่ะเนาะ อันไหนเดี๋ยวไว้นี่แหละ อันไหนเขาเตรียมเอานี่เลยนะ เขาเดี๋ยวมาลบออกอันไหน ตั้งเหนือนี่ค่ะเนาะไต้เจ็ดเจ็ดเจ็ดนี่ค่ะเนาะ มาด้วยไล่ค่ะ อันตั้งสุดแต่เขาต้องมีตัวไหนกันค่ะเนาะ เขาก็ยามรัดไว้มือ วิดีโอค่ะอันตั้งปนมาเนาะเขาต้องมีเลยนะคะตัวจัดการเพจค่ะเนาะ
Okay.
จัดการแผ่นเพจนี่ค่ะเนาะ เขาห้องเพจหรือเพจผมพูดค่ะเนาะนั่นเขาก็ห้องจื้อมันเลยเนาะ อ่าน ว่ากดเข้ากว่าให้นะ ก็ไม่เขามีมันจ้างเขามีสามมันเนี่ยเขาก็ตกลงตีเขาตีเคยลบเนี่ยเลยเขาว่าได้เจ็ดเจ็ดเจ็ดตกลงอะไรเนาะ นี่ครับ ในมันจ้างเขาเคย เขาเคยลบเขาเคยลบออกกันได้นี่ค่ะเนาะเขาก็กดเข้ากว่าที่ไหน กด กดเข้ากว่าที่ไหนค่ะเนาะ โอเคเขาก็กดเข้ากว่าปึ๊บเนี่ยที่มานาไหนค่ะเนาะ เดี๋ยวออกมานาเขาอันนั้นที่ลบมันเร็วค่ะเนาะตัวดีๆค่ะกำลบเนี่ยต่างอันได้ที่เขาเคยลบใน มันได้เสียลายของค่ะเนาะได้เสียลายของเขาได้เฮ็ดมาหึงกันเนาะ
Okay.
แล้วก็ ที่เข้ากว่ามันไหนเข้ามากันเนาะเป็นหางเตือกกันค่ะเนาะ เออหางกระเป๋าหางเตือกกันค่ะเนาะ ใส่ขวามือนี่ค่ะนะเป็นหางเตือกกันนี่ค่ะนะเออแล้วก็กดเข้ากว่า แล้วก็เข้ามายาวที่หัน ที่หัน ทางหมักล้อนี่ค่ะนะเป็นการตั้งค่านี่ค่ะเนาะการตั้งค่ามัน การตั้งค่ามันนี่ก็เขาก็เข้ากว่ากันเลยค่ะ แล้วก็เขาเลื่อนคืน นะครับเพื่อผมเคยลบก็มี ออกจากระบบนี่ค่ะเนาะกันนี่ก็มีค่ะเนาะ เดี๋ยวเข้ามาในคำ คำจะว่าเขาจะมาเฮ็ดจังไงครับ เขาได้ลบออกนี่ค่ะเนาะ พอลบออกก็เนี่ยเขาก็ในค่ะเนาะเป็นทางคุณนี่ค่ะเนาะทาง ลบ ลบเพจด้วยค่ะเนาะลบแผ่นเพจนี่เนาะอืม ตรงนี้ค่ะ เป็น เพราะว่าเพราะว่าเออดีลบอันไหนนี่ก็กดเข้าที่ไหนค่ะเนาะ กดที่กว่าอันนี้ต้องคว้างค่ะเนาะอันนี้ค่ะ อืมคาเลยใส่รหัสไว้ มันมีเงินนานเต้เนี่ยนะ แล้วก็ นี่ค่ะ นี่ค่ะติดรัดไว้ว่า ลบเพจลบแผกเออแผกนี่เลยนะลบแผกนี่ค่ะเนาะ เนี่ยว่ากดเข้ากันนี่ก็ที่หายค่ะเนาะติดอยู่ในมือถือติดอยู่ในโทรศัพท์ติดอยู่ในเฟซเขาค่ะเนาะติดหันเทียงค่ะเนาะ มันก็พอดีลบก็มาอ่านด้วยกัน มาอ่านด้วยที่เขารัดนี่นี่ค่ะเนาะอ่านได้ดีๆค่ะเนาะ อืมหากคุณต้องการลบเพจของคุณว่าคุณจะไม่คุณจะยังเอ้ยคุณจะยังคงยังคงสามารถเลือกขึ้นได้ว่าภายใน สิบสี่ วันนี่ครับเนาะหลังจากนั้นระบบจะจะขอให้คุณยืนยันว่าว่าคุณต้องการลบเพจอย่างอย่างถาวร คุณแน่ใจหรือคุณแน่ใจหรือไม่ คุณแน่ใจหรือไม่ ว่าต้องการเริ่มต้นการอะไรวะการการลบการลบเออนั่นแหละการลบแหละเขาก็บ่มาอ่านนะควายนะนั่นแหละพอดีพอดีลบก่อนเลยนะก็สิซ้ำๆกันนะเออตกลงเขาก็หายค่ะเนาะโอเคค่ะอันนี้ก็มันก็หยาบมีกันได้ค่ะเนาะสังเกตว่าเกี่ยวก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปค่ะเนาะเออข้าได้สอนมันที่ข้าหมอที่ข้าฮู้เจนที่ใครฮู้มาเขาถามมาอะไรค่ะเนาะโอเคค่ะเหมยสูงค่ะเนาะ
Going under.